สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับ VickyM Channel นะคะ วันนี้นะคะวิกกี้ก็อาจจะมาทำคลิปวิธีเข้าหาเพื่อนหรือว่าวิธีการเข้าสังคมนะคะ ให้ทุกคน ที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ไม่รู้ว่าวิธีการเข้าหาเพื่อน เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าหรือเอ่อใครก็แล้วแต่นะคะ ที่เราอยากจะเข้าหาอยากจะเข้าไปทำความรู้จักกับเขาอะไรเงี้ย จะมีหลายๆคนที่แบบเออไม่มีความมั่นใจในตัวเองถูกปะอย่างวิกกี้เองเนี่ยต่อ คือโดยส่วนตัวแล้วอ่ะอย่างที่เคยบอกว่าวิกกี้นะคะเคยเอ่อเรียนโรงเรียนประจำนะคะเรียนโรงเรียนประจำตั้งแต่ป หนึ่ง จนถึงม สาม เพราะฉะนั้นอ่ะชีวิตวิกกี้ก็จะอยู่แต่กับเอ่อ เพื่อนนักเรียนเยอะเลยนะคะ ก็คือตอนนั้นอ่ะจะเล่าให้ฟังเกริ่นๆก่อนนะ ก็คือเราแบบ โรงเรียนเนี้ยมันเป็นโรงเรียนของนายหลวง เป็นโรงเรียนของนายหลวงนะคะ ทุกคนเป็นโรงเรียนของนายหลวงนายหลวงรเก้านะคะ ที่ให้เด็กนักเรียนเรียนฟรีตั้งแต่ป หนึ่ง จนถึงม สาม แล้วทีเนี้ยที่โรงเรียนเนี่ยเขาจะแยกหอพักผู้ชายฝั่งหนึ่งหอพักผู้หญิงฝั่งหนึ่งแล้วหอพักเนี่ยก็จะแยกเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ จะไม่ปนกันผู้ชายก็จะอยู่หอพักผู้ชาย ผู้หญิงก็จะอยู่หอพักผู้หญิงแล้วก็ในหอพักวิกกี้เนี่ยก็จะมีเด็กนักเรียนผู้หญิงประมาณหกสิบคนนะคะ ตั้งแต่ป หนึ่ง จนถึงม สาม นะคะ ซึ่งทุกคนคนที่เป็นพี่ก็ต้องดูแลน้องต่อต่อกันมานะคะ น้องตัวเล็กเราก็สอนคอยบอกคอยช่วยเหลือนั้นเนี่ยก็คือวิกกี้ก็จะเข้าสังคมเป็นตั้งแต่ตอนนั้นถูกไหมเพราะว่าคือถ้าวิกกี้ไม่ไปคุยไม่ไปเล่นกับเขาวิกกี้ก็ไม่มีเพื่อน เพราะฉะนั้นวิกกี้ก็ ต้องมีเพื่อนตั้งแต่ตอนนั้น ต้องทำความรู้จักกับทุกคนตั้งแต่ตอนนั้นแล้วมันข้อดีของมันก็คือทำให้วิกกี้เนี่ยนะคะเอ่อเป็นคนที่เข้ากับคนง่าย เข้ากับคนง่ายมากๆ แต่ในความเข้ากับคนง่ายของวิกกี้เนี่ยเอ่อมันก็จะมีอีกมุมหนึ่งที่วิกกี้ต้องการความเป็นส่วนตัวคือไม่อยากพูดไม่อยากคุยกับใครอยู่เงียบนะคะ เอ่อหมายถึงว่าเวลาเราเดินทางหรืออะไรเงี้ยนะคะ บางทีมันก็มีที่เราไม่อยากจะพูดไม่อยากจะคุยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความ friendly ในตัววิกกี้มันมาเองโดยโดยที่เราไม่ต้องเอ่อไม่ต้องฝึกไม่ต้องเรียนนะคะ เพราะว่าการที่พ่อแม่เอาเราไปปล่อยทิ้งไว้ที่โรงเรียนประจำเนี่ยเราก็จะได้อยู่กับเพื่อน ทุกชั้นทุกระดับทุกอายุนะคะแล้วก็มีครูหอนอนนะคะที่คอยดูแลเราซึ่งครูหอนอนวิกกี้เนี่ยวิกกี้ก็นับถือท่านเป็นแม่คนที่สองอยู่ด้วยกันตั้งแต่ป หนึ่ง จนถึงม สาม นะคะนั่นแหละค่ะก็รู้ใจกันมานะคะพูดแล้วก็ไม่ได้กลับไปเยี่ยมท่านเลยแต่ว่ากับประเทศไทยคราวหน้านะคะวิกกี้ไปเยี่ยมท่านแน่นอนแล้วก็ เนี่ยแหละค่ะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมตัววิกกี้เองเนี่ยถึงมีความ friendly แล้วก็ถ่ายทอดไปถึงลูกของวิกกี้นะคะฟ้าใสเองก็จะมีชีวิตคล้ายๆวิกกี้นั่นก็คือเอ่อคือ พ่อแม่เป็นยังไงลูกก็จะเป็นได้รับ ฮอร์โมนได้รับ พันธุกรรมเหล่านั้นต่อเนื่องกันนะคะซึ่ง ฟ้าใสเนี่ย ตอนวิกกี้ท้องเขาวิกกี้ก็จะแบบเออสนุกสนานเฮฮาไม่เครียดไม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้นิสัยของแบบนั้นกลับมานะคะแล้วการที่วิกกี้กับพ่อของน้องเลิกกันนะคะก็เลยทำให้น้องต้องเข้ากับสังคมของฝั่ง คนอีสานแล้วก็สังคมของฝั่งคนเหนือนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเขามาเที่ยวที่ศรีสะเกษเขาก็จะอยู่กับสังคมของคนอีสานแต่พอเวลาเขาไปเที่ยวเอ่อไปอยู่ที่เหนือเขาก็เข้ากับสังคมของคนเหนือแต่ส่วนใหญ่แล้วน้องก็คือโตมาจากภาคเหนือนะคะเคยอยู่ที่เชียงรายตั้งแต่เอ่อ ตั้งแต่หกเดือนจนกระทั่งเอ่อแปดขวบนะคะแปดขวบอยู่ที่เชียงรายแปด แปด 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 แปดปีนะคะอยู่ที่เชียงรายแปดปีแล้วก็มาอยู่ที่ศรีสะเกษแค่สองปีก่อนที่จะมาที่นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยสังคมสองสังคมนี้ก็เลยทำให้เขา รู้จักเข้าหาคน มีความเป็น friendly เข้ากับคนได้ง่ายนะคะซึ่งตรงนี้มันก็เป็นข้อดีของการที่ทำให้เราสามารถเข้ากับคนอื่นได้นะคะการที่พ่อแม่เลิกกันการที่พ่อแม่เอ่อเป็นคนภาคเหนือเป็นคนภาคอีสานเนี่ยก็จะทำให้เขาเข้ากับบุคคลได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ฟ้าใสเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าวิกกี้เคยเอาเขาไปฝากไว้กับเพื่อนที่กรุงเทพด้วยนะคะประมาณ ห้าหก เดือนเนี่ยก็ทำให้เขาอยู่กับครอบครัวของเพื่อนของวิกกี้เขาก็มีเพื่อนที่โน่นนะคะคือเด็กคนเนี้ยเขาไปที่ไหนเขาก็จะแบบสนิทกับคนไปทั่วนะคะพอมาอยู่ศรีสะเกษประมาณสองปี รู้จักคนทั้งหมู่บ้านเลยค่ะทุกคนนะคะทุกคนในหมู่บ้านจะรู้เลยว่าฟ้าใสเนี่ยเป็นลูกใครเป็นหลานใครนะคะ <laughs> คือนาง friendly ไปผูกมิตรกับเขาไปทั่วรู้จักเขาไปทั่วไปร้านขายอาหาร ตามสั่งหรือว่าไปร้านชำอะไรเงี้ยก็รู้จักผูกมิตรไมตรีกับเอ่อเขาเรียกว่าแม่ค้าอะไรเงี้ยจนเขาจำได้นะคะทุกครั้งที่น้องไปร้านค้าเขาก็จะถามว่าเออฟ้าใสเมื่อไหร่แม่จะมารับอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งตอนนั้นในขณะที่เราที่น้องเขาอยู่ที่เชียงเอ่ออยู่ที่ศรีสะเกษเนี่ยคืออยู่เพื่อที่จะรอวีซ่านะคะซึ่งวีซ่าทั้งหมดมันก็สองปีครึ่งนะถึงได้มาเพราะฉะนั้นเนี่ยฟ้าใสก็เลยกลายเป็นคนที่ friendly ไปด้วยนะคะเข้ากับคนง่ายนะคะเข้าไปชุมอยู่ในกลุ่มไหนก็จะเข้ากับคนกลุ่มนั้นได้นะคะโดยอัตโนมัติซึ่งเราสองคนจะมีความคล้ายคลึงกันนะตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิกกี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่า ทั้งหมดที่พูดมาเป็นการเกริ่นว่าเออเราเป็นคนแบบนี้เวลาไปเข้ากับคนอื่นเนี่ยมันก็จะง่ายซึ่งวิธีการเข้าหากับคนอื่นนะไม่ยากไม่ยากเลยค่ะทุกคนอย่าง อ่าตอนแรกเลยที่วิกกี้มาที่นี่นะคะเอ่อสามีเนี่ยก็ ให้อยู่บ้านก่อนนะคะประมาณ สามสี่ เดือนแล้วก็จ้างครูมาสอนที่บ้านใช่ไหม ครูเขาก็จะมาสอนวิธีการใช้ชีวิตวิธีการพูดภาษาอังกฤษเบื้องต้นอะไรเงี้ยให้เรานะคะ แล้วก็พาไปสอนการนั่งรถบัสนะคะการนั่งรถไฟฟ้านะคะว่าเป็นยังไงเพื่อที่ให้เรามีชีวิตอยู่ได้โดยที่ถ้าเกิด ใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาสามี ซึ่งตอนนั้นจริงๆแล้วเราก็ยังคงต้องพึ่งพาสามีอยู่นะคะ เพราะว่าเวลาไปซื้อของอะไรเงี้ยเขาก็ต้องพาเราไปนะคะ เพราะว่าเรายังขับรถไม่เป็นอ่านป้ายไม่เป็นทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ มีคนมาช่วยสอนเรานะคะ แล้วก็สามีคอยดูแลทำให้เราใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาได้นะคะ แล้วต่อมานะคะ สามีก็พาเราไปโรงเรียนนะคะ ไปโรงเรียนเนี่ยก็จะเป็นโรงเรียนของผู้ใหญ่ใช่ไหมโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษผู้ใหญ่ ซึ่ง ทั้งหมดนั้นน่ะเข้าไปก็จะมาแต่ละเชื้อชาติแต่ละศาสนามาจากคนละประเทศคนละขั้วโลกเหนือเลยนะคะ มีทั้งเอาแอฟริกานะคะโคลัมเบีย เม็กซิกัน จีนนะคะ ญี่ปุ่นมีหมดเลย แต่ทุกคน มาที่นั่นต้องพูดภาษาอังกฤษนะคะ เพราะฉะนั้นจะทำยังไง จะเข้าไปแล้วหาเพื่อนให้ได้ อันดับแรกเลยนะคะ การที่เราจะเข้าไปอยู่ในที่ใหม่ๆ หรือสังคมใหม่ๆเนี่ย สิ่งแรกเลยจะต้องหนึ่งนะคะ จะต้องยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าตาต้องยิ้มแย้ม ไม่ใช่เข้าไปหน้าตาบึ้ง ไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนกับคนแบบนี้นะคะ ไม่มีใครถึงแม้ว่าข้างในเราไม่ใช่คนแบบนี้นะคะ แต่ว่าเอ่อ ใครที่เห็นในภาพลักษณ์แรกของเราเนี่ย มันจะเป็นสิ่งสำคัญที่เขาอยากจะมาเป็นเพื่อนกับเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย คือวิกกี้อาจจะเป็นคนอมยิ้มเอาไว้ตลอดเลย เวลาเข้าไปในสังคมคนเยอะๆวิกกี้จะอมยิ้มนะคะ อมยิ้มนิดๆ มันทำให้แบบเขาจะมองเรามาแล้วเขาจะแบบว่าเออคนนี้นะหน้าตาเป็นมิตรหน้าหน้าที่คุยหน้าที่จะคุยด้วยได้นะคะ เหมือนแบบ friendly ดี น่าจะเป็นเพื่อนกันได้ ซึ่งตรงนี้ อันดับแรกที่พี่บอก ก็คือตรงนี้นะคะ ทุกคนสำคัญเลยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ นั่นแหละจะทำให้เราหาเพื่อนได้ง่าย อันดับที่สองนะคะ พูดทักทายก่อนเลย พูดทักทายก่อนเลย ใครไม่ทักทายช่างหัวมันนะคะ เหมือนวิกกี้เวลาไปโรงเรียนลูกอย่างเงี้ย เห็นใครเดินผ่านวิกก็ hi hi hello how are you อะไรเงี้ยนะคะ ก็คือถามเขาไปก่อนเลยลูกบอกว่าแม่ไม่ต้องพูดแม่ไม่ต้องพูดไม่มีใครก็หรอกรู้จักแม่หรอกอ้าวฉันไม่แคร์ฉันแค่ friendly ฉันอยากจะทักทายเขาคือมันมาจากความรู้สึกของเราว่าเราอ่ะอยากทักทายเขาถึงว่าเขาจะไม่ทักทายตอบก็ไม่เป็นไรขำๆไปนะคะ มันไม่มีอะไรผิดนะคะ ไม่มีกฎหมายมาบอกว่าห้ามทักทายคนอื่นอะไรอย่างนี้ไม่มีเพราะฉะนั้นเราก็เข้าไป hello hi how are you อะไรอย่างเงี้ยถามเลย what's up อะไรอย่างเงี้ยนะคะถามไปยิ้มไปนะคะ คุยได้ก็คุยคนไหนไม่คุยก็ช่างหัวเขานะคะ ก็คุยกับเขาไปคนที่เขาอยากคุยกับเรานะคะนั่นก็เป็นการแสดงการทักทายนะคะ เข้าไปถ้าเป็นที่ไทยเราก็สวัสดีใช่ไหมสวัสดีค่ะ สวัสดีตัวเอง สวัสดีสบายดีไหมสวัสดีจ้าวันนี้เป็นยังไง สวัสดีจ้าวันนี้กินข้าวหรือยัง สวัสดีจ้าวันนี้กินข้าวกับอะไรอะไรก็พูดไปนะคะนี่คือการ ทักทายนะคะสองทักทายแล้วนะสามนะคะ รู้จัก เอาใจใส่ เอาใจใส่นะคะ ความเอาใจใส่ในที่นี้หมายถึงว่า คือเราไปเจอใครครั้งแรก แนะนำตัว แนะนำชื่อ โอ้ เราชื่อวิกกี้นะ ตัวเองชื่ออะไร ชื่อแอนเหรอ เออ นะคะ แล้วตัวเองชื่ออะไร ชื่อมดใช่ไหม เออ นะคะ พอวันต่อมา เราจะ เราจำชื่อเขาได้ไหม ถ้าเราเรียก Hi แอน เป็นไง ฮัลโหลแอน ฮัลโหลมด มันจะทำให้คนที่เขา เอ่อ เราทักเนี่ย เขาประทับใจในตัวเราตรงที่เราทักชื่อเขานะคะ แค่เจอกันเมื่อวาน วัน วันต่อมาก็จำชื่อเขาได้ มันเป็นการสร้างความประทับใจให้กับ เอ่อ คนที่เขา คนที่เรารู้จักนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการเอาใจใส่นะคะ ก็คือเอาใจใส่ว่าเราอยากเป็นเพื่อนกับเขา อยากรู้จักเขา เราเลยจำชื่อเขาได้ อันนี้มันก็ต่อเนื่องมาเป็นสี่นะคะ เป็นการสร้างความประทับใจให้กับคนที่เราอยากรู้จัก ที่เราอยากเข้าสังคมด้วย หรือว่าเราไปงานเลี้ยง หรือว่าเราไปงานเลี้ยง งานเลี้ยงหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราไม่รู้จักใครเลย แต่ว่า เอ่อ เวลาเราไปทักทาย ไปแนะนำตัว ไปแสดงความรู้จักกันเนี่ย เอ่อ เราจำได้ว่าเขาชื่อนี่ พอสักพักหนึ่งคุยกันไปคุยกันมา เราก็ถามเขาคุณแอน อยากทานน้ำไหม เดี๋ยวเราไปเอาให้อะไรเงี้ย ใช่ไหม คือเป็นการแสดงความเอาใจใส่นะคะ แล้วก็ เสียงรถอุบัติเหตุรถหวอนะคะ เอาละค่ะ ข้อที่สองนะคะ ไปเอาโน่นเอานี่ให้เขา เขาอยากได้อะไร เขาอยากได้ความช่วยเหลือ ก็ให้ความช่วยเหลือกับเขานะคะ รับรองว่าเราทำแบบนี้จะทำให้คน เอ่อ อยากรู้จักเรา อยากเป็นเพื่อนกับเรา อยากผูกมิตรกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ สำคัญมากๆนะคะ แล้วก็ข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้า ข้อสุด ข้อสุดท้าย วันนี้เอาแค่ห้าข้อไปก่อน ข้อสุดท้ายก็คือการ เอ่อ สนับสนุน support นะคะ ก็คือการที่เราจะมีเพื่อนเนี่ย ถ้าเกิดว่า เอ่อ เราอยากได้ อยากให้เขาอะ support เรา เราก็ต้อง support เขาด้วย support ในที่นี้ไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่าให้เงินให้อะไรนะ support ในที่นี้หมายถึงการสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างเช่น เพื่อนต้องการกำลังใจ เราก็ เอ่อ สนับสนุนเขาในด้านกำลังใจ ให้กำลังใจเขา ถ้าเกิดเพื่อนจะไปแข่งกีฬา เราก็ต้อง เอ่อ สนับสนุนเขา พูดในสิ่งดีๆให้เขารู้สึกดี อย่า เธอต้องทำได้แน่นอน อะไรอย่างนี้นะคะ เราเป็นกำลังใจให้เธอนะ เธอเก่งอยู่แล้ว อะไรพูดอย่างนี้ พูดในสิ่งที่ดีนะคะ สร้าง เอ่อ กำลังใจ support เขานะคะ สนับสนุนเพื่อนในทางที่ดีนะคะ นี่คือสิ่งที่ เอ่อ คนที่เขา ต้องการเพื่อนอ่ะ เขาอยากได้ยิน อยากได้ฟังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ การที่คุณอยากให้คนอื่นเขาอยากเป็นเพื่อนกับคุณ คุณจะต้องมีห้าข้ออย่าง ห้าข้อนี้นะคะ ซึ่งวิกกี้อ่ะ จริงๆแล้วมัน มันมีเยอะกว่านี้ แต่ว่าวิกกี้ก็ เอ่อ เอาแค่ห้าข้อมาก่อนนะคะ ถ้าคุณได้ห้าข้อนี้รับรองว่าการหาเพื่อนการเข้าสังคมอ่ะมันไม่ยากเลยนะคะ สรุปนะคะทุกคนถ้าใครอยากเข้าหาเพื่อนนะคะ เข้าสังคม หาเพื่อนใหม่ๆเนี่ยต้องมี ห้า อย่างที่วิกกี้บอกนะคะ หนึ่งนะคะก็คือหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ สองนะคะก็คือเอ่อ ทักทายนะคะ ทักทายก่อนเลยใครไม่ทักทายก็ช่างเขาเราทักทายไปนะคะ สามนะคะก็คือการสร้างความประทับใจนะคะ สร้างความประทับใจให้กับ คนที่เราอยากเป็นเพื่อนด้วยนั่นอย่างเช่นการจำชื่อก็เป็นการสร้างประทับความประทับใจอันหนึ่งนะคะ ที่แบบเออเขาบอกอุ้ยเราคือเรามีค่าเขาจำชื่อเราได้นะคะ แล้วก็ข้อที่สี่นะคะเอาใจใส่นะคะ ข้อที่ห้าก็คือการสนับสนุนให้ความช่วยเหลือนะคะ เท่าที่เราจะสามารถทำได้ทุกคนนะคะที่มีการเข้าสังคมยากเข้าหาเพื่อนยากเอาห้าข้อนี้ไปใช้นะคะ รับรองว่าต้องมีเพื่อนแน่นอนนะคะ เอาละค่ะทุกคนวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับคลิปนี้แล้วก็คุณเจเจใช่ไหมที่ขอ คลิปนี้มาก็หวังว่าจะชอบแล้วเอาไปนำ แล้วก็นำไปใช้ได้ จริงนะคะ ซึ่งวิกกี้เป็นกำลังใจให้เนาะ การหาเพื่อนไม่ยากนะคะ แต่ว่าจะทำยังไงจะให้เพื่อนอยู่กับเราไปนานๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้คนที่เข้าหาเพื่อนอยู่นะคะ เข้าสังคมใหม่ๆนะคะ ยังไงวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ